ต้นข้าวนะคะ MGS 09 ค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สิงห์บุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ MGP 02 ชันย่าชนัญญา เรืองสุขใส ผู้เข้าประกวด Miss Grand พะเยาค่ะ
สวัสดีค่ะ MGP 04 ค่ะ พิแพรปานเทพธิดาธรรมี ผู้เข้าประกวด Miss Grand พะเยาค่ะ
ครับ ก็เห็นว่าทั้ง 3 คนเนาะชนะแคมเปญ 9.9 เป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มมาจากนี้ก่อนก็ได้อ่ะนี่
ก็แคมเปญ 9.9 ที่ผ่านมาเนาะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของกองประกวดนะคะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่าผู้เข้าประกวดทั้ง 30 คนนะเต็มที่กับแคมเปญนี้มากๆ แต่ว่าเราทั้ง 3 คนนะคะก็เป็นผู้ที่สามารถทำยอดขายได้สูงสุด ซึ่งอยากบอกทุกคนเลยว่าแบบทุกคนที่เหลือก็แบบยอดขายสูสีกันมากๆจริง ๆ แต่ก็ดีใจค่ะที่แบบวันนี้ได้มีโอกาสนะคะ ได้มาเชิญมงกุฎ
ครับอ่ะแล้วหนูเป็นไงบ้างแบบใช้กลยุทธ์ไหนดึง
ใช่ต้นข้าวนะคะก็คือเราอ่ะใช้ผ่านสื่อ
อ่า
TikTok นะคะไลฟ์สดทุกวันค่ะ เพื่อให้มี FC นะคะ หรือว่าแฟนคลับทุกท่านค่ะ เข้ามาติดตามของเข้ามาซื้อของติดตามของเรานะคะ เพื่อปั้น V ที่ 4 ให้กับตัวเราเองค่ะ แล้วแคมเปญนี้นะคะ 9.9 เป็นแคมเปญที่พิสูจน์ V ที่ 4 ของผู้เข้าประกวดทุกท่านจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ต้นข้าวและผู้เข้าประกวดที่ชนะแคมเปญได้ทำให้เห็นแล้วค่ะว่าเรามี V ที่ 4 อย่างแน่นอนค่ะ
แล้วน้องล่ะคะเป็นยังไงบ้างแคมเปญ 9.9 ที่ผ่านมา
ค่ะ อย่างแรกเลยชัญญาต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนชัญญาผ่านทางช่องทาง TikTok ค่ะ ก็ชัญญาดีใจมากๆค่ะ ที่ในที่สุดชัญญาก็ติดอันดับแคมเปญด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสมอบมง ซึ่งชัญญาขอบอกเลยค่ะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็เต็มที่เหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่คุณต้นข้าวบอกค่ะว่า สิ่งนี้ก็ช่วยพิสูจน์วิธีสี่ของเราได้เหมือนกันค่ะ
ครับอ่ะต้นข้าวฝากสุดท้ายหน่อยครับว่าอยากให้มาเชียร์ในวัน final
ค่ะ ต้นข้าวอยากให้ทุกท่านนะคะ มาเชียร์พวกเราในวัน final นะคะ 28 กันยายนนี้ค่ะ ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะ ผู้เข้าประกวด NPS นครสวรรค์พะเยาสิงห์บุรีค่ะ แล้วรอชมความจึ้งกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ